สวัสดีทุกคน วันนี้ครับเรื่องเกมเรื่องเกม Eyes นั่นเองนะครับวู้ฮู้ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาหนีคนดังอีกเช่นเคยนะครับผมวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะครับคนที่ผมเลือกมาก็คือ <sighs> พี่อาจุมาแล้วก็พี่ทัชชี่นะโอ้โห อาจุมาดาวีกับโอปาทัชชี่ไม่นะ เขากลายเป็นกระสือไปเร็ว โอเค เราจะไปหนีพี่อาจุมาคนแรกก่อนนะครับ ไปกันโลดวู้ฮู้ เมื่อได้นะคนก็ค้นหาถุงเงินให้ครบ ยี่สิบ อันนะฮะ ภายในโหมดปราณกลางนี้ครับ อ่า ซึ่งผมก็ ผมก็เอ่อ ฟังเพลงเขานะ คือพี่เขาเนี่ยก็มีเพลงใหม่ล่าสุดนะ ชื่อเพลงว่า Skibidi Love You นะทุกคนก็สามารถฟังได้นะ อ๋อ ทุกคนอาจจะให้ผมอยากร้องไง ทุกคน ทุกคนแบบอยากให้ผมร้องใช่ไหมเออ ทุกคนอยากให้ผมร้อง เอาไปกันแบบรวดเร็ว ชึบ ตัวเลขมันไปทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน เก็บไอ ชึบ ถุงเงิน ตอนนี้ โอ้โห มาแล้ว พี่อาจุมามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วนะฮะ อยู่ชั้นบน เก็บไอก่อน ไป เก็บไอ ชึบ โอเค ชึบ เปิดตรงนี้ มี ชึบ ชึบ ตอนนี้กระสืออยู่ชั้นบนฮะ หาพี่อาจุมาไหม หรือว่าเราจะลงไปชั้นใต้ดิน ลงไปชั้นใต้ดินก่อนก็ได้ ชึบ ตอนนี้ต้องหาถุงเงิน ตรงนี้ ไม่มี ตรงนี้มี เก็บหน่อย แล้วก็เก็บไอด้วย แล้วก็มีตรงนี้ด้วย ชุบ โคตรอยากไปชั้นข้างบน เอ้ย ตกใจหมด โอ้โห อยู่ไหนน่ะ หาที่ซ่อนก่อน ชึบ โอเค มาทันนะ มาตรงนี้ เก็บ ถุงเงินได้มาสิบถุง โอ้ยังอยู่ชั้นใต้ดิน ได้โปรดไปเถิดครับพี่อาจุมาอย่ามาหลอกผมเลยพี่น้ำหนึ่งใช่ไหม ชื่อน้ำหนึ่ง เออ โอ้ ขอดูหน้าหน่อย มาแล้ว มาแล้ว พี่เข้ามาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปจุดครับพี่ โอเค น่าจะไปแล้ว ขอร้องอย่าไปชั้นบนนะ โอ้ อยู่ชั้นกลางนะ พี่เคยอยู่ชั้นกลาง ชุบ สิบเอ็ดถุงแล้วทุกคน เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เออ ทางไหน พี่เขามาทางไหน ไม่รู้ โอเค ขึ้นข้างบนก่อน ชึบ ตรงนี้ครับเราขึ้นมาชั้นบนแล้วนะฮะ ว้าว ตรงนี้ปกติมันจะมีถุง แต่ไม่มีแฮะ แต่โถส้วมน่าจะมี นั่นไง ตรงนี้มีไอเก็บ แล้วก็ไปแบบรวดเร็วเลย สิบสองถุงแล้วนะฮะ ตอนนี้ ชึบ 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 ปิ้น รอไอ โอเค เราจะรีบกันไปแบบรวดเร็ว มาแล้ว พี่อาจุมม่ามาแล้ว ชึบ ชึบ ไม่มี ชึบ ตอนนี้เรามีไอสามอัน ดูหน่อย โอเค ไปชั้นกลางละ ชึบ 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 โอเค โอเค เรียบร้อย มีไอ ชึบ เก็บเลย รีบไป รีบไป ชึบ โอเค ชึบ ชึบ สิบแปดอัน มี โอเค สวย สิบเก้าอันละ ตรงนี้น่าจะมี โอเค มีจริงๆด้วย ชึบ โอเค ครบแล้ว วู้ฮู้ ง่ายจังเลย ขอให้ผมไปชั้นกลางด้วยเถิด สาธุ เก็บอายก่อน ชึบ เผื่อเราต้องใช้ในยามจำเป็นนะฮะ ตอนนี้ขอให้ผมไปแค่ชั้นกลางอย่างเดียวก็พอแล้ว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอให้ผมไปชั้นกลางด้วยสาธุ เย้ วู้ พี่อาจุมม่าอยู่ชั้นบน เสร็จแล้ว บ๊ายบายครับพี่อาจุมม่าไปแล้ว เย้ผ่านแล้ววู้ฮู้โอเคทุกคน เดี๋ยวก็ไปดีพี่โอปป้าทัชชี่ดีกว่านะไปกันเลยวู้ฮู้โอเคทุกคนนี่คือหน้าของพี่โอปป้าทัชชี่นะเราซูมได้ไหมนี่ เออ โอเค เอาหน้าแบบนี้เลยกันทาดิ โอเคทุกคนเดี๋ยวก็ไปเริ่มดีกันเลยวู้ฮู้เหมือนเดิมครับ ค้นหาถุงให้ครบยี่สิบอัน เหมือนเดิมเลย ชึบชึบสองอันแล้ว เปิดมาก็ได้สองอันเลย โอ้โห โอเค เอาจริงนะ ก็เพลงเขาก็พอเลยนะ เพลง Skibidi Love You อ่ะ ใครยังไม่ได้ฟังก็ไปหาฟังได้นะฮะ ที่ YouTube ช่องอาจุมานัมมี่ ชึบ ชึบ วู้เก็บไปชึบ ชึบ ไม่มี มาตรงนี้ มีไหม ไม่มี ชึบ ชึบ ไม่มีอะไรเลย มาแล้ว มาแล้ว ชึบ เก็บไอก่อน พี่โอป้าทัชชี่มาแล้ว พี่ทัชชี่มาแล้ว อุ้ย เห็น เห็น เห็นตัวของพี่ทัชชี่ กระสืออะ เออ ลอยมาอยู่ โอเค กำลังจะขึ้นไปแล้ว โอเค เขาขึ้นไปแล้ว พี่ทัชชี่ขึ้นไปแล้ว ชึบ ชึบ อย่าลงมานะ จะลงมาไหม นั่นนั่นนั่นลงมาด้วย อื้อหือ ลงมาแล้ว ขึ้นไป เออ เดี๋ยวพี่เขาลงล่างมากกว่านะ เออ เราจะรีบไปเก็บอาย รีบเข้าห้องนี้ดีกว่า ชึบ โอเค ชึบ ชึบ อะชึบ อะชึบ ชึบ ชึบ ไม่มีอะไรเลย ห้องนี้เราเข้ายังเนี่ย เข้าแล้วนะ จำไม่ได้ ตอนนี้อายก็ไม่มี โอ้โห สวยแล้ว ผมขออนุญาตเติมอายนะ <laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้เราก็มีอายสามอันแล้วนะ ลงไป ไม่ อยากขึ้นชั้นบนครับ พี่ทัศน์โอ้โหไม่นะ ลงมาแล้ว โอ้โห ลอยผ่านไปแล้ว วิ่งเลย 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 เร็วเร็วสปีด จูขึ้นมาชั้นบนครับ มาแบบรวดเร็วเลย สวยยอดจริงๆเรา โอ้ มาแล้ว ไปได้เลยครับพี่ โอ้โห ดู งับงับมัน กึกกึกงักงัก มันเป็นกึกกึกงักงัก ตรงนี้มีอ่างเลยนะ เออ โหเลยทำ อื้อหือ ปวดตามาก <laughs> ดูมันกระพริบตึกตักตึกตัก <laughs> อยู่ในชั้นบนนะพี่ โอเค ไปละ ใช่ไหม โอเค พี่เข้าไปละ ชึบ ชึบ ไม่มี มีอาย เก็บไปก่อน ชึบ โอเค เก็บอายฮะ มาตรงนี้ เก็บเลย โอเค ชึบ ชึบ มีถุงอันเดียว ชึบ เก็บ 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 ชึบ โอเค พี่อยู่ชั้นใต้ดินหายห่วง เก็บอาย โอเค มาตรงนี้ เก็บ ชึบ ชึบ เก็บเลย เก็บ สิบสี่อันแล้วทุกคน อันนี้เก็บเลย เก็บอายด้วย เก็บถุง สิบหกอันแล้วนะฮะ ขาดอีก สี่อัน แล้วเราก็จะผ่านแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พี่ทัดมาแล้ว ชึบ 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 โอเค ไม่มีอาย ไปกันเลย ลงไปชั้น เออ ชั้นใต้ดินมา ชึบ สิบเก้าอันแล้ว โอ้โห อยู่ชั้นใต้ดินด้วย ไปแล้วครับพี่ โอเค พี่เข้าไปแล้ว เราต้องไปเหมือนกัน เข้าห้องนี้ โอเค โอเค ครบแล้ว มีไอเก็บเลย พี่เขา โอ้ คือไปชั้นบน สะดวกสบายหายห่วงเลยครับ อื้อหือ ขออายหน่อย thank you เฮ้ยเฮ้ยลงมาชั้นใต้ดินเหรอ อย่ามานะพี่ โอเคไม่มา โล่งอก ไม่มีอายด้วยไงประเด็น จะลงมาไหม ลงมาหรือเปล่า สวยแล้ว สวยแล้ว ว้ายโอ้ยใกล้มาก ใกล้มาก วิ่ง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 ไปประตูวิ่งไปประตูวิ่ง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  โอเค เก็บอาย เพื่ออะไรก็ไม่รู้ เอาอีกแล้ว เข้าห้องแล้วจ้า จะผ่านไหมเนี่ย เราต้องผ่านบ้างแหละคุณผู้ชม พี่เข้าไปชั้นบนแล้ว ไปชั้นกลาง เอ้ยอยู่ชั้นกลางไม่ใช่เหรอ <laughs> เกือบไปแล้วไง ยังไม่ค่อยอยากไปนะทุกคน กลัว มาแล้ว พี่เขามาแล้ว นี่ เดี๋ยวมาตรงนี้ นี่มาแล้ว ว้าว โอ้โห จะผ่านไหมเนี่ย คุณผู้ชมขอเติมนะ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เติมไอมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มีสามดวงตา โอเค พี่เขาไปชั้นบน เสร็จเราแล้ว ขึ้นไปเลยเร็วๆ แบบรวดเร็วทันใจ ปูดปาดปูดปาด ผ่านแล้ว เย้ ในสุดผมก็ผ่านแล้วครับ วู้ฮู้ โอ้ยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับ ขอลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย